จัดอันดับกับ PN ภูมิใจเสนอ เทพอันดับที่ 9 aphrodite เทพีแห่งความรักและความงาม aphrodite เป็นหนึ่งในเทพีที่โด่งดังที่สุดในเทพกรณำกรีก และเป็นสมาชิกของกลุ่มเทพเจ้าโอลิมปัส 12 องค์ ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความงาม ความสุขทางเพศ และการให้กำเนิด ตำนานการกำเนิดของ aphrodite มีอยู่2เวอร์ชันที่สำคัญ ตำนานที่ 1 กำเนิดจากฟองทะเล ตามตำนานของเฮซิโอด เป็นตำนานที่โด่งดังที่สุด กล่าวว่า หลังจากโครนัส ตัดอวัยวะเพศของยูเรนัสผู้เป็นบิดา และโยนลงสู่ทะเล อสุจิที่ผสมกับฟองน้ำทะเล ก็ก่อกำเนิดเป็นเทพี aphrodite ท่านลอยขึ้นมาจากทะเล โดยยืนอยู่บนเปลือกหอยเชลล์ขนาดใหญ่ ทำให้ท่านเป็นเทพีรุ่นแรกๆ ที่มีอายุมากกว่าเทพซุส อีกตำนานได้กล่าวว่า ท่านเป็นบุตรของซุสและไดโอนี ตามตำนานของโฮเมอร์ ในมหากาพย์อีเลียด กล่าวว่า aphrodite เป็นธิดาของซุสและไดโอนี aphrodite มีชีวิตรักที่ซับซ้อน ซุสสั่งให้ท่านแต่งงานกับเฮเฟสตุส เทพผู้มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ และขาพิการ เพื่อยุติความวุ่นวายที่เทพองค์อื่นๆ แก่งแย่งชิงท่าน แต่ aphrodite มักจะนอกใจสามี ไปมีความสัมพันธ์กับแอรีส เทพเจ้าแห่งสงคราม ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องเล่าที่เฮเฟสตุส จับทั้งคู่ด้วยตาข่ายวิเศษ และนำไปประจานต่อหน้าเหล่าทวยเทพ aphrodite มีบทบาทสำคัญในการเริ่มต้นสงครามโทรจัน โดยการเสนอรางวัลเป็นหญิงที่สวยที่สุดในโลก นั่นคือเฮเลนแห่งสปาร์ตา ให้แก่เจ้าชายปารีส เพื่อแลกกับการตัดสินให้ท่านเป็นเทพีที่งามที่สุด ด้วยความสามารถในการปลุกเร้าความปรารถนา และตัณหาในใจของทั้งเทพและมนุษย์ aphrodite จึงเป็นเทพีที่มีอิทธิพลต่อเรื่องราวความรัก และความขัดแย้งมากมายในตำนานกรีกครับ